ยอดพม่าตัวเก่งปีที่แล้วนะครับเจ้าแมวเซาของพี่ปั๊มเด็กปั๊มสระบุรียอดพม่ากินตาตัวเก่งปีที่แล้วใครยังจำได้หรือเปล่านะครับคู่บิ๊กแมตช์ในวันอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์ที่แปดนี้มิถุนายนนี้เนาะก็ที่แก้วโคกวนนะครับที่เจอกับทางด้านของเจ้าเพชรแท้นะครับของเจคอบฟาร์มตองหนึ่งนะก็ตอนนี้ความมันไปกลับอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เอ็ม แล้วนะครับก็มาฟังข้อมูลคร่าวๆนะของเจ้าแมวเซานะครับก็สายพ่อเขาเนี่ยจะเป็นเพชรสุวรรณบวกโกเซมนะสายแม่เนี่ยจะเป็นสายของเจ้าเหมือนฝันนะครับของพี่บู้สามตุ่มทองเนาะก็เป็นไก่ที่ผู้ใหญ่ออฟนะเป็นคนเพาะขึ้นมานะครับแล้วก็ทางเด็กปั๊มสระบุรีเนี่ยของทีมงานของพี่ปั๊มเนี่ยได้นำเข้ามาในค่าตัว หมื่นสองพัน นะครับ ตอนอยู่กับผู้ใหญ่ออฟเนี่ยเตะเช็คหนแรกเนี่ยประมาณแปดเดือนเตะเช็คสองครั้งเนี่ยฟอร์มเก่งฟอร์มดีเลยนะครับแล้วก็มาอยู่กับทางเด็กปั๊มได้สามวันเนี่ยก็เอาไปไล่อันเลยที่บ่อนป่านะครับก็ชนะมานะที่บ่อนป่าชนะชนะบ่อนป่ามานะแล้วก็ไปชนที่ เรืองชัยยุทธยานะครับว่าจะกะไปชนหมื่นถึงสาม สองหมื่นถึงสามหมื่นประมาณนี้นะแต่คู่ชนเนี่ยเขาเรียกชนสี่แขนสี่เลยนะครับก็คู่ชนเนี่ยเป็นไก่ตัวเก่งของเขาเลยนะครับไฟนั้นก็ชนะมาในยกที่สามแล้วก็ไปชนต่อที่เรืองชัยอยุธยานะครับก็ชนะมา สามแขนสามเลยไฟนั้นก็เป็นที่น่าฮือฮามากชนะมาอันกว่านะครับคู่ต่อสู้บอดสองตาเลย อีกไฟหนึ่งไปเสมอที่ดีๆอนันตชัยนะเสมอเงินเอ็มมานะครับก็ตีขาดนะเสมอตั้งแต่ เสมอยกสี่นะตีขาดตั้งแต่ยกแรกนะครับแล้วก็ล่าสุดนะล่าสุดก็คือไปชนะทางด้านของอ่าปอปันเพชรมานะครับ สองจุดหก เอ็ม นะครับไฟนี้ก็กินตาอีกแล้วนะคู่ต่อสู้บอดทั้งสองตาเลยนะครับไฟนั้นก็ชนะมาในยกที่สี่นะครับสำหรับสไตล์การชนเขาเนี่ยก็เป็นไก่ตำแหน่งดีนะครับลอดล่างนะครับตำแหน่งสวยเลยนะครับเป็นไก่ตัวดังตัวเก่งปีที่แล้วยอดพม่ากินตาต้องยกให้เลยเจ้าแมวเซาของพี่ปั๊มเด็กปั๊มสระบุรีฝากติดตามกันได้นะครับในวันที่แปดนี้นะแปดมิถุนายนนี้ที่แก้วโคกกวนนะครับก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่อยากเข้ากลุ่มข้อมูลข่าวสารนะครับดูคลิปเก่าคลิปย้อนหลังของเจ้าแมวเซาพร้อมถ่ายทอดสดนะทางเข้าลิงก์หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์แล้วเจอกันในกลุ่มครับ